สวัสดีครับ กินเที่ยวกับน้าอั๋นคืนนี้น้าอั๋นพาทุกคนมาเที่ยวที่ชายหาดบางแสนในยามค่ำคืนนะครับ วันนี้มีอากาศลมเย็นมากเลยนะฮะทำให้เรานั่งกันอย่างสบายเลยครับ วันนี้เราก็ได้สั่งอาหารที่ร้าน เจ เอ ยำตำเหลานะครับ มีน้องปายนะครับมารับออเดอร์ เราก็ได้สั่งกันไปหลายอย่างเลยนะครับ มีต้มยำหม้อไฟมีส้มตำนะครับ และนี่ก็คือแกงหน่อไม้นะครับ เราก็ทำมาทานด้วยนะครับ และเราก็ทำมาเผื่อ เจ เอ ด้วยนะครับทำมาให้ เจ เอ สองถุงและเราก็นั่งรอกับแก้มนะครับ อาหารก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยมีน้องมาส่งแล้วนะครับ เราก็นั่งทานกันนั่งคุยกันไปหอยนางรมมีกุ้ง ต้องขอบอกเลยว่าหอยนางรมที่นี่สดมาก และกุ้งก็สดมากๆเลยมีเครื่องเคียงด้วย และนี่ครับปุ้นก็พาเจ้าบุรพามาด้วยนะครับน่ากลัวมากเลย และต่างคนต่างกินและก็นอนกันพักผ่อนกันอย่างสบายใจเลยนะครับ นั่งเล่นโทรศัพท์กันไปนั่งคุยกันไปเพลินๆนะครับ ถึงตีสามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศคนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วนะครับ เราก็ได้ที่ได้ทางนะครับ เริ่มเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านนะครับ บรรยากาศในท้องทะเลน้ำตอนนี้ก็ลดลงแล้ว เราก็ไปเดินเล่นเดินชมชายหาดที่ชายทะเลกันนะครับ ตอนนี้มีแมงกะพรุนขึ้นมาด้วยน้ำอาจจะมีแพลงก์ตอนสีน้ำเป็นสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าน้าอั๋นจะไปเที่ยวที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ